โรตี แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าโรตีไม่ได้มีแต่แบบโรตีที่เป็นแผ่นทอดหวานๆที่เราพบเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนนประเทศไทย โรตีแท้จริงแล้วคือขนมปังของอินเดีย ซึ่งเขาทานเป็นอาหารอย่างเดียวกับที่ชาวยุโรปทานขนมปังนั่นเอง หากคุณผู้ชมอยากลองทานโรตีตามแบบฉบับต้นกำเนิด คุณไม่ต้องบินไปถึงอินเดีย ร้านโรตีโอ่งมีให้คุณที่นี่ แป้งโรตีหอมอบในเตาเป็นแผ่นฟู นาน ทอดบนกระทะร้อนพาราท่า หรือเป็นแผ่นกรอบจาปาตี เสิร์ฟในตะกร้า ทานคู่กับแกงเนื้อ แกงผัก แกงแกะ แกงไก่ หอมอร่อย หรือจะทานแบบใส่ไส้สิ เสมือนพายของอินเดีย ลองอาลูพาราท่า พาราท่าไส้มัน คีม่าพาราท่า พาราท่าไส้เนื้อ ตัดเป็นชิ้นอร่อยพอดีคำ อยากชิม อยากลอง เชิญที่ร้านโรตีโอ่งตรงข้ามตลาดใหม่ ประชาอุทิศ หกสิบเอ็ด นี่เอง